ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง นะคะ ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน ราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิกนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนานะคะ และก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกัน ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคธาตุน้ำเราไปดูกันเลยนะคะ สองสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมนะคะ แล้วก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง Justice นะคะ ออกมา โอเค อ่ะ ดูสิบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้ อืม Eight of Wands นะคะ Four of Pentacles อืม Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ตามด้วย Ten of Pentacles นะคะ อืม ไพ่อาจจะเห็นไม่ชัดมากนักนะคะ เพราะว่าในตอนนี้ที่เซตอัดเนี่ยคือมืดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้หยิบไฟมา มันก็เลยได้แค่นี้นะคะ เอ่อ ทีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของสิ่งที่ไพ่เซตแรกออกมากันนะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้เนี่ย มีโอกาสนะคะที่ว่าคือ Justice เนี่ยออกมาเป็น Main Energy ซึ่งมองว่าคุณ คุณอาจจะได้มีโอกาสในการที่จะต้องตัดสินใจหรือทำอะไรบางอย่างให้มันเด็ดขาด ตัดสินใจให้เด็ดขาด หรือทำอะไรบางอย่างกับเรื่องเนี้ยให้เสร็จนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นอะไรที่ค้างคา ก็อาจจะต้องทำทุกอย่างให้มันเคลียร์ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันต้องเคลียร์แล้ว หรือว่าสถานการณ์หลายๆอย่าง คือทำให้คุณมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องเคลียร์แล้ว หรือว่ามันจะต้องตัดสินใจได้แล้วนะคะ ทีนี้ไพ่อีกสี่ใบที่ออกมาเนี่ย energy เนี่ยเหมือนประมาณว่าคุณมีโอกาสในการที่จะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ มาจากใครบางคนที่พอเขาติดต่อเข้ามาแล้วเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกต้องมานั่งคิดทบทวนกับตัวเอง ว่าคุณเนี่ยควรจะยังไงต่อดี คุณควรจะตัดสินใจแบบไหนดีนะคะ แล้วก็คุณจะคิดนะคะ แล้วก็ตรึกตรองอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนเลยนะในสองสัปดาห์ตรงนี้เพราะว่าบางคนคุณรู้สึกเหนื่อยแล้วกับเรื่องราวที่ผ่านมานะคะกับความสัมพันธ์นี้คุณอยากให้มันจบแบบ จบดีๆนะคะแบบไม่ต้องมีอะไรที่ค้างคาหรือว่าคุณอยากก้าวเดินไปต่อข้างหน้าแล้วคุณไม่อยากอยู่ตรงนี้อีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูไพ่เพิ่มเติมนะคะว่า ตัวคุณเองเนี่ย energy เป็นยังไงคะสองสัปดาห์นี้ แล้ว energy ของเขาที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตของคุณนะคะ เป็นยังไง ขอไพ่เพิ่มเลย คนคนนี้น่าจะเป็นคน เก่าที่เคยคุยคุยกัน หรือเคยสัมพันธ์กันแล้วก่อนหน้านี้เขาอาจจะเงียบหายไปแล้ว ไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ตัวคุณเองดูแฮปปี้นะคะ จริงๆแล้วในสองสัปดาห์ตรงนี้คุณอาจจะแฮปปี้กับสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาเป็นเดือนแห่งการแบบแห่งเดือนกิจกรรมเนาะเป็นอะไรที่เอ่อมี การเฉลิมฉลองอะไรเงี้ยตัวคุณเองดูมี activity อะในการที่จะออกไปข้างนอกแล้วก็จะมีความสุขแฮปปี้อะไรใดๆส่วนคนเนี้ยที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณในสองสัปดาห์ตรงเนี้ยซึ่งมองว่าเขาอะเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้คุยกับคุณแต่เขาก็จับตามองดูคุณอยู่ตลอดหรือว่าคอยส่องคอยดูคุณอยู่ตลอดนะคะว่าคุณเป็นยังไงบ้างคุณโอเคดีไหมหรือว่าชีวิตคุณเป็นยังไงส่องดูตลอดแต่ว่าไม่เคย take action เลยทีเนี้ยเขามา take action ในช่วงเนี้ยแสดงว่ามันก็ต้องมีเหตุผลเนาะ ดูซิเหตุผลของเขาคืออะไรมา take action อะไรตอนนี้ เป็นไพ่ lovers นะคะแต่ว่าโชว์ไพ่ไม่ได้มัน มันไม่เหมาะสมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอเค ชึบ ทำไมถึงมา take action อะไรตอนนี้ มาทำไมตอนนี้จ๊ะไหนดูซิ เอาจริงๆนะในสายตาของเขาในตอนเนี้ยเขามองว่าคุณ เหมือนจะ move on ได้แล้ว เหมือนเป็นคนที่เตรียมตัวในการไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ แล้วคุณจะไม่หันมามอง กลับเขากลับหลังมามองเขาอีกแล้ว คุณกำลังจะไป คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง คุณกำลัง จะลืมเขาว่าเขารู้สึกได้ว่าคุณกำลังจะลืมเขา แล้วบางคนน่ะคือเขาเซนส์ได้ว่าคุณอาจจะเปิดโอกาสให้มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ดูตัวคุณเองก็อาจจะสนใจ หรือเขาอาจจะคิดว่าในตอนนี้ที่คุณแฮปปี้อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนอื่นเข้ามา ในทางฝั่งของคุณแล้วหรือเปล่านะคะ แล้วก็ทำให้ตัวคุณเองแฮปปี้หรือว่ามีความสุขกับ connection นั้น ทีนี้เนี่ยเขาก็เกิดความไม่พอใจนะคะ เกิดขึ้นในฝั่งของเขาอะนะ คือถามว่าทำไมเขาถึงแบบ take action มาในตอนนี้จาก energy ของไพ่ก็คือเหมือนแบบเขาไม่ได้อยากให้คุณ ไป สานสัมพันธ์กับใครอื่น เขาไม่ได้อยากให้คุณไป โฟกัสที่คนอื่น เขายังอยากที่จะเป็นคนสำคัญของคุณอยู่ หรือเขายังอยากที่จะเป็นคนในสายตาของคุณอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยมีการแบบ take action มาเพื่อที่ว่าเขาก็อยากจะรู้ด้วยว่าตัวคุณเองยังมีใจให้เขาอยู่ไหม แล้วก็อยากที่จะดึงความสนใจจากคุณอะ จากคนอื่นอะมาที่เขาด้วยนะคะ อืม พูดง่ายๆคืออยากได้ attention นั่นเอง โอเค ไปต่อแล้วคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาคะในสองสัปดาห์ตรงนี้ สองสัปดาห์ตรงนี้คุณจะรู้สึกยังไงกับเขาคนนี้ที่กลับเข้ามา เอาจริงๆก็ คุณหวั่นไหวนะ นะคะ คุณหวั่นไหว เพราะว่า คนนี้เป็นคนที่คุณอาจจะเคยคิดแล้วก็จินตนาการ มีความวาดหวังอะไรกับเขาไว้เยอะในตอนที่ยังคุยคุยกันอยู่ หรือตอนที่สานความสัมพันธ์กันอยู่ คุณอาจจะเคยวาดหวังเอาไว้ว่ากับคนนี้มันน่าจะไป ได้ไกล มันน่าจะไปได้ดี ทุกอย่างมัน มันน่าจะโอเค อืม แต่เขาก็ทำให้คุณผิดหวังเนาะ ทีนี้การที่คนคนนี้กลับมาหาคุณก็ ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังจะมีความหวังอีกครั้งหนึ่ง คุณก็เลยค่อนข้างที่จะหวั่นไหว แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ เหมือนพยายาม ที่จะไม่คิดเรื่องคนนี้มาก เขาว่าน่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลกับคุณมากๆเลยในอดีต ที่ผ่านมา เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะมันไม่ชัดเจนสักทีอะเนาะ ไปทางไหนยังไงทำยังไงก็ไม่ชัดเจนสักทีก็ค่อนข้างที่จะ คลุมเครือนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อ ตัวคุณเองรู้สึกว่ามันอาจจะไม่มี ทางให้ไปต่อคุณเลยรู้สึกว่าคุณอยากที่จะถอย แต่ว่า พอถอยแล้วเขาเองก็เหมือนกับ พยายามในการที่จะเข้ามานะ ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยคุณไป ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาเองก็อาจจะเป็นคนที่แบบมาๆหายๆในความสัมพันธ์ด้วยซ้ำ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สม่ำเสมอ หรือเขาอาจจะแสดงออกเหมือนกับว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าในตอนเนี้ยพอเขามาทำแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองก็หวั่นไหวพอสมควร ถามว่าแล้วในสองสัปดาห์นี้เขาคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ หลักๆเลยนะ ถามว่ารู้สึกยังไง เขาอะรู้สึกว่า เขายังอยากที่จะมีคุณ หรือเขายังอยากที่จะเป็นคนที่คุณให้ attention เขาอยู่ ให้ความสนใจอะไรเขาอยู่ เขายังอยากที่จะเป็นคนนั้นอยู่นะคะ เขารู้สึกดีกับการที่คุณรัก หรือว่าคุณให้ความสนใจเขา หรือว่าตัวคุณเองยังคงแบบให้พื้นที่เล็กๆในชีวิตของคุณให้กับเขาอยู่ เขารู้สึกดีกับการที่มีตัวตนกับคุณอะ ต่อให้ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีกันมันจะมองไม่เห็นอนาคตสักเท่าไหร่ หรือตัวเขาเองก็รู้ว่ามันอาจจะไปมากกว่านี้ไม่ได้ แต่ตัวเขาเองก็ยังอยากในการที่จะแบบมีคุณไว้แบบนี้ อืม เอาคำความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุน้ำไหนดูสิทำไมธาตุน้ำตอนนี้มันคงจะเป็นบททดสอบของจักรวาลละมั้ง ว่าคุณจะกลับไปหรือเปล่า <laughs> อืม มันเป็นบททดสอบว่าคุณได้เรียนรู้อะไรหรือเปล่ากับความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้ อะไรที่ทำเหมือนเดิมมันก็จบเหมือนเดิม แล้วก็คุณมีความ คุณมีข้อมูลค่อนข้างที่จะมากในฝั่งของคุณเหมือน หมายความว่าคือคุณก็อยู่กับคนนี้มาจนคุณก็รู้แล้วว่านิสัยจริงๆของเขาเป็นอย่างไร แล้วก็จริงๆแล้วความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามองแบบเราไม่หลอกตัวเอง หรือไม่ได้ให้ความหวังตัวเองมันน่าจะไปได้ประมาณไหน ซึ่งว่าลึกๆคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ทีนี้การที่เขากลับเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวในตอนเนี้ย มันเป็นจุดที่วัดเลยว่าคุณอยากจะกลับไปหรือเปล่า อืม คุณ ถ้าคุณกลับไปมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมมากแล้วคุณก็รู้ แต่คือที่แน่ๆคือคุณจะหวั่นไหว มันก็หวั่นไหวเยอะแล้วแหละ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณก็เคยหวังเอาไว้เยอะเหมือนกัน พอเขากลับเข้ามาคุณก็เลยรู้สึกหวั่นไหวแหละเนาะ แต่ทีนี้ด้วยความที่เดือนนี้ December แล้ว เป็นช่วงจังหวะเวลาสุดท้าย คุณทบทวนเอาละกันนะว่าคุณยังอยากที่จะเก็บความสัมพันธ์ในเชิงนี้ไว้หรือเปล่า อืม หรือว่าคนคนนี้ไว้หรือเปล่า ถ้าเขา healthy ถ้าเรามองว่าเขา healthy ก็เก็บไว้ แต่ถ้าไม่ healthy ก็อาจจะต้องพักก่อน อืม อาจจะยังนะคะ เพราะว่าพอ energy ขึ้น justice ขึ้นมาเนี่ย มันหมายถึงมันเป็นการที่จะต้องตัดสินแล้วอะว่า เออ เราจะยังไงดีต่อไปนี้นะคะ ข้อดีก็คือคนที่เราชอบหรือคนที่เรามีใจจะกลับมาคุยกับเรานะ แต่ว่า ปัญหาหลาย ๆ อย่างมันก็จะยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะของชาวราศีธาตุน้ำนะคะเอาละค่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ